ของปี 2544
ก็เรียกว่านานแล้ว
ได้ ดำเนินงานตามโครงการโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อ 1 ก็เลยเพื่อสร้างงาน
ครับ
สร้างรายได้แก่ชุมชนนะครับ 2 ก็คือสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนให้สามารถคิดเองทำเองแล้วก็พัฒนาท้องถิ่น
อันนี้ชัดเจนผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่ชุมชนบ้านน้ำเขียน
อืม ครับ
ผลิตภัณฑ์โอท็อปเยอะมากๆตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
<laughs> ครับมีหมด
เยอะไปหมดแล้วก็ผมก็ใช้นะผมใช้แชมพู
ของบ้านน้ำเกียนนี่แหละครับอ๋อ
ครับแชมพู ว่านหางจระเข้
ครับ
ก็ใช้ดีครับราคาขวดหนึ่งก็30นิดๆก็บอกว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้แหละจะทำให้เงินไม่รั่วไหลไปไหนใช้ในชุมชนเราเองลองแวะไปดูได้ครับ
อืม ครับ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน
แล้วก็ที่แน่ๆคือมากกว่าของเงินรายได้ที่เข้ามาคือได้ความเรื่องของความสามัคคี
อืม
ชุมชนไหนที่มีความสามัคคีมากๆนี่จะกลายเป็นชุมชนเข้มแข็งยาเสพติดก็เข้าไม่ถึง
ครับ ครับ อืม
การขอความร่วมมือและการช่วยเหลือนี่จะง่ายมาก
ครับ
หมายความว่าทุกคนสามัคคีกัน แล้วก็หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วว่าสินค้าโอท็อปนี่คือทำเพื่อคนในท้องถิ่นแล้วก็เงินนั้นก็อยู่กับคนในท้องถิ่น
อืมเงินไม่ได้รั่วไหลไปไหนนะครับ
หลายๆคนบอกว่าสินค้าโอท็อปกว่าจะได้ ขึ้นก็ได้อะไรได้แบรนด์คำว่าโอท็อปนี่ยากมาก
ครับครับ
จริงๆแล้วไม่ยากครับเข้าไปปรึกษาได้ที่พัฒนาชุมชน
อืม ครับ พัฒนาชุมชน
ครับในแต่ละท้องที่นะครับผมไม่ได้เอาเบอร์เข้ามาอันนี้เราเปิดสายหน้าไมค์แสดงความคิดเห็นกับเราเรื่องของสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งเดี๋ยวตอน
ครับทางหมายเลขโทรศัพท์ 054773949 ครับ
ครับซึ่งได้หลายที่อาจจะมีสินค้าอยู่ในมือ
อืม
เอ๊ะจะทำยังไงดี
ครับ
เดี๋ยวว่าจะจำหน่ายเพราะยุคนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพง
อืม
อะไรก็แพงไปหมด
ครับ
คราวนี้ถ้าเราผลิตเองใช้เองก็จะเป็นการดี เหลือกินอะไรนะเหลือกินเหลือใช้เอาออกขายใช่
ต้องขายอืม
เพราะว่านโยบายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี้ก็คือใช้สิ่งที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะ
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่
เราไม่ได้ไปทำเอาของข้างนอกเข้ามา
ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ใช้ภูมิปัญญาของเราเองที่มีอยู่นะครับเข้ามา ผลิต สินค้าต่างๆออกมาจำหน่ายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกันในวันนี้
ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งของในร้านกันนะครับที่ห้างดีเบสครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ถึงของท็อปฮิตที่หลายๆคนมาเมืองน่านแล้วอดไม่ได้ที่จะต้องซื้อกลับไปใช่ไหมเป็นของที่ระลึก เหมือนของเชียงใหม่เลย
อ่าเป็นสัญลักษณ์ของชาวเขาค่ะค่ะสัญลักษณ์
ชาวเขาใช่ไหมอันนี้เขาแยกประเภทแต่ตรงนึงหนึ่งเดียวแน่ๆเลยก็คือชุดนี้ อันนี้เขาเรียกงาช้างดำมาใหม่ใช่ไหมเป็นของบ้านไหนทำครับ
นี่มาใหม่นะคะสินค้าใหม่ ของน้ำเกียนค่ะ
ของบ้านน้ำเขียนอีกแล้วท็อปฮิตเหลือเกินบ้านน้ำเขียน
อีกแล้วค่ะ น้ำเกียนจะเข้มแข็งมากค่ะมีสินค้าหลายอย่าง
ผลิตออกมาอันนี้ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วมีอ๋อค่ะ ตัวนี้เซตไว้ที่900ค่ะ
900
800 900
เป็น
เป็นเรซินค่ะ
ปูนใช่ไหมเรซิน สวยงามมาก
จริงๆนะที่ท็อปฮิตอีกอย่างก็คือเรือแข่งเรือจำลองแต่ว่า
ไม่เห็นมีในนี้อ๋อมีตัวนี้ตรงนี้
สินค้าไม่พอขายไม่พอจำหน่าย
เป็นของบ้านไหนทำครับบ้านดู
ก็ส่วนมากจะมาจากทางเวียงสา
ทางเวียงสาผมเห็นมีอยู่ตรงโค้งๆนี่คือตัวอย่างใช่ไหม
เพราะต้องใช้เวลานานต้องสั่งไป ค่ะถ้าเกิดว่าทางผู้สนใจที่ดูทีวีอยู่ทางนี้แล้วมีเรือจำลอง
ส่งเข้ามาได้
ค่ะเข้ามาฝากจำหน่ายมาฝากที่นี่เราจะส่งเสริมในการจำหน่ายเป็นจุดศูนย์กลางให้จำหน่ายได้ค่ะ
เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ผมรู้แล้วคนที่อยู่บ้านเฉยๆตอนนี้นะครับควรจะไปศึกษาดูงาน
เรือจำลอง ค่ะ
<laughs> ทำเรือออกมาขาย
ทำเรือจำลองค่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหมตอนนี้
คนมาน่านก็อยากได้เรือจำลองกลับไปแต่ไม่ต้องใหญ่นะคะ
อย่างลำนี้ อย่างเอาแต่สมมติลำนี้ถ้าเล็กกว่านี้สักครึ่งหนึ่งราคาขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับหลักพันขึ้น
เล็กๆที่พอแบบว่า ค่ะพันขึ้น พันขึ้นเพราะว่าความยาก
ความยากเนาะ
ค่ะความยากถ้ายิ่งเล็กก็ยิ่งยากแต่จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวก็อยากได้เล็กๆเพื่อที่จะกลับไปได้สะดวก
แล้ววัสดุด้วย ใช่ครับผมว่าเป็นสินคาวิ่งอย่างเดียวยิ่งเล็กยิ่งแพง
เพราะฉะนั้น้ ท่านขายได้ราคาแน่อยู่แล้วค่ะได้ราคาอยู่แล้ว
นี่และนี่ถ้าเราส่งเสริมให้ทำเรือแข่งก็จะดีกว่าจุดอื่น
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวน้ำเกียมต้องทำออกมาแน่นอนผมว่า <laughs> ชุมชนเข้มแข็งจริงๆเพราะว่าอะไรที่ทำแล้วมันเป็นกลุ่มมันได้หลายๆอย่างความสามัคคีความปลอดยาเสพติดด้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อย่างสินค้าพวกนี้ก็ง่ายๆกะลาบ้านน้ำคก
พวกกะลาอันนี้กลุ่มกะลาบ้านน้ำคก ค่ะเป็นแก้ว
เป็นแก้วนะครับ
ค่ะ
คือ
พวกจักสานนี่ก็ได้นะคะ
ที่นี่รับหมด
ค่ะ
ก็
เป็นศูนย์จำหน่ายให้
ดีครับ
ค่ะก็เข้ามาติดต่อได้
งั้น ต้องเชิญชวนท่านผู้ฟัง
ถ้ามีสินค้าค่ะ
และท่านผู้ชมนะครับอยู่บ้าน ว่างๆใช้คำว่าว่างๆไม่รู้จะทำอะไรผมว่าลองคิดชิ้นงานออกมาแล้วก็ลองส่งมาให้ทางนี้ดูก่อนก็ได้ได้ไหมครับ
ค่ะ งานฝีมือที่
เป็นงานฝีมือ
ใช่ที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยก็ยิ่งดี
คือเราให้มาให้เราดูก่อนได้ไหม
ค่ะค่ะได้ค่ะต้องเข้ามาดูก่อน
แล้วค่อย ไปสู่กระบวนการต่อไป
ค่ะได้
ผมว่าน่าจะเป็นการดีเป็นการส่งเสริมอาชีพกับคนเมืองน่านด้วยนะครับหลายๆคนชอบบ่นว่าไม่มีงานทำ
ค่ะ ค่ะ
หางานยาก
ยิ่งใครมีเขาเรียกว่ามีฝีมือในด้านการจับสารอะไรพวกนี้ค่ะ ก็นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถจะ
ยังต้องการอยู่
ยังต้องการอยู่
ก็คือ
เราอาจจะปรับนิดหน่อยปรับรูปแบบนิดหน่อยได้
เป็นคำแนะนำก็คือต้องผลิตออกมาสักชิ้นหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอามาให้เราช่วยดูได้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ
ยินดีค่ะ
มันมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านไหมครับท้ายนี้
ก็สินค้าโอท็อปบ้านเรานะคะก็กำลังพัฒนาเข้าไป ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ อีกอย่างคือสถานการณ์ท่องเที่ยวตอนนี้จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ได้รับการตอบรับดี สิ้นปีทุกปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วยังมองหาสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านที่เป็นภูมิปัญญาจากจังหวัดน่านอีกเยอะเลย แต่ศูนย์ตรงนี้ยังถือว่ามีน้อยค่ะมีสินค้าที่จะจำหน่ายได้น้อยยังต้องการสินค้า จากต่างอำเภอจากหรือไม่ก็จาก กลุ่มอีกหลายๆกลุ่มที่ยังไม่ได้นำเข้ามานะคะยังต้องการอีกเยอะเลยต้องฝากประชาสัมพันธ์ทางนี้ด้วย
ยังต้องการอีกเยอะ ครับถ้าเป็นชิ้นใหม่ๆนะครับที่คิดว่าน่าจะพอขายได้ลองเอามาให้สูตรก็เป็นเอกลักษณ์
ค่ะ ค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะบางทีได้ขายบางทีกล่องข้าวเก่าๆที่เราโชว์ไว้ในหิ้งที่บ้านเงี้ยลองมาทำเลียนแบบ
เอามาทำเลียนแบบลองมาทำดูซินะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนบ้านเราเองนะครับคนเมืองน่านต้องช่วยกับคนเมืองน่านด้วยกันเอง
ค่ะ
ครับ ผม ชอบใจประโยคสุดท้าย
ครับ
ถ้ามีอะไรทำได้ก็เนี่ยต้องเอามาเสนอที่นี่แล้วหลายคนนี่มีฝีมือนะแต่เก็บไว้อยู่ในบ้านนั่นแหละ
อืม ครับ ลองไปปรึกษาลองไปถามพี่หน่อยดูก่อนก็ได้
ครับ
อืม
เรียนเชิญได้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับที่คิดว่าตัวเองทำอะไรได้และผลิตออกมาที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองชิ้นหนึ่งเอ๊ะจะทำยังไงให้มันเกิดรายได้
ครับ ครับ
เอาไปที่ศูนย์โอท็อปที่ตรงดีเบตก็ได้ครับไปปรึกษากันดูก่อนนะครับว่า จะขายได้ไหม
พอจะทำได้ไหมพอจะออกมาเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ได้ไหม
ใช่ครับ ไม่แน่นะครับหนึ่งชิ้นหนึ่งเดียวนี่แหละอาจจะสร้างเงินล้านให้กับตัวเองก็ได้นะครับหลายคนโด่งดังเพราะว่ามีสินค้าพอดีชาวต่างชาติมาเจออย่างเงี้ยมีรับสายหน้าไหม
ใช่นะครับ ครับ
สวัสดีครับ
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 ครับ
ผมจะขออนุญาตพูดถึงของที่มีคุณค่า แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โอท็อปตรงนี้แต่ว่าเป็นเรื่องราวของทางวัฒนธรรมนะครับผมจะขออนุญาตพูดนิดหนึ่งว่า
ครับเรียน ครับเรียนเชิญเลยครับ
พ่อคำผายนะครับมีเสียงซอเป็นความเป็นศิลปินมีความ
ครับ
หมายมากๆ อย่างน้อยถ้าเราเอาตรงนี้เป็นสินค้าเป็นอะไรสักอย่างที่จะให้ลูกหลานได้ทำนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มหาศาล
ทำในแง่ไหนครับเป็นซีดีหรือว่าทำเป็นซอ
เป็นซีดีนะครับก็ที่จริงมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าทำยังไงทำแพ็กเกจยังไง
ครับ
อืม
จะให้ดูดีดูที่สนใจแล้วนักท่องเที่ยวมาก็จะได้มาฟังเพราะความมีชื่อเสียงความลึกในทางซอของท่านลึกมาก
ครับ
ครับมันเป็น
วันนี้นะขออนุญาตเล่าต่อนิดหนึ่งวันนี้ตอนสายนะครับผู้ว่าเสนีจิตตเกษมท่านมีโอกาสได้ไปฟังซอพ่อคำผายที่บ้าน
ครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับทำให้ท่านผู้ว่ามองว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ท่านก็มีความประทับใจซอสั้นๆนี่นะครับ ท่านก็ยังเอาเงินก้อนหนึ่งจากท่านผู้ว่านะฮะเป็นส่วนตัว 3,000 บาทให้ลูกหลานไปทำเป็นกองทุนเลย
ครับ
ครับ
เพื่อจะทำอะไรขึ้นมาให้สืบสานเรื่องตรงนี้นะเพราะนั้นจึงนี้ทำให้ผมคิดตามว่าถ้าหากลูกหลานได้ทำซีดีทำอะไรให้ดูดีที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะเอาเผยแพร่ไปก็จะเป็นการส่งเสริมในการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืมใช่ใช่ ครับต้อง
นี้ก็อยากจะเล่าว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจส่วนหนึ่งนะครับ
ผมจะบอกว่าเพราะคนเราชอบเมื่อคนที่หน้านี่หลายๆคนชอบบ่นว่าไม่ค่อยมีงานทำ
ครับ อืม
อืมจริง
ครับเพราะฉะนั้นผมขอเสนอแนะตรงนี้แค่นี้นะครับ
ๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
อีกอันหนึ่งที่พอนี้ได้ไอเดียเลยฟ้อนแง้น
อืม อืม
เอกลักษณ์เมืองน่านเลยนะเพราะไม่เห็นยังไม่เห็นที่เป็นซีดีออกมาขาย
ครับครับใช่ใช่ ครับ
มีแต่ลายก็คืออาศัยภูมิปัญญา ที่เป็นครูเขาเรียกครูพื้นบ้าน
อืมอืมครับครับ
เวลาไปสอนลูกหลานให้ฟ้อนเงี้ยก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มออกไปเท่านั้น
ครับ
ผมเดินในตลาดยังไม่เคยเห็นซีดีอันนี้ออกมาขาย
อืม
ขนาดเด็กนักเรียนมาฟ้อนก็ยังแบบจำท่ายากมีท่าประมาณ8ท่าผมว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับและหลายคนก็นี่แหละครับเป็นเรื่องที่ดีครับช่วยกันเสนอแนะเอาความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่านออกมาโชว์
ครับ ใช่แล้ว
เพราะว่า ประมาณการนะครับหลายๆหลายๆท่านที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องการคาดคะเนหรือว่าการกำหนดเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
มองแล้วว่าเมืองน่าน ในอนาคตอันใกล้นี้ 2-3 เดือนเนี้ยจะเป็นเมืองที่
ครับครับ
ถือว่าติดอันดับ top 10
อืมใครๆก็อยากจะมา
ตอนนี้ ครับใครๆก็อยากจะมา
พูดถึงน่านแล้วอื้อฮืออยากจะไปกันอย่างนี้เลย
ใช่ครับก็คือเหมือนกับเป็นเมืองในฝันอีกเมืองหนึ่ง
ครับ
ก็ถึงบอกว่าเราคนเมืองน่านต้องมันเป็นโอกาสอันดี เพราะว่าช่วงฤดูหนาวของเมืองน่านนี่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือหนาวนี่จะเป็นหนาวไม่มากนัก
ครับ
เป็นอากาศหนาวที่สบาย
อืม
เป็นอากาศ
ยังพอทนไหว <laughs> ทนได้อยู่ครับ
พอทนไหว เราก็เอาตรงนี้แหละเอาความที่มีช่วงฤดูท่องเที่ยวที่ยาวนานกว่าเขาก็คือง่ายๆคือตั้งแต่ประมาณเนี้ยพฤศจิกา
ครับ อืม
ธันวามกราจนถึงเดือนมีนาโอ้ตั้ง
ครับ
4-5 เดือน 4-5 เดือนนี้นะครับเป็นช่วงที่คนเมืองน่านมีรายได้สูงสุด
ครับ
ทั้งด้านท่องเที่ยวการด้านอาหารการกินเดี๋ยวค่อยดูเหอะเดี๋ยวจะมีถนนคนเดิน
อืม ถนนคนเดิน
อย่างมีตลาดมั่ว
ครัวศิลป์อืมครับ
หลายที่ ครับมีประจำตรงนี้ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งถ้าใคร ที่มีไอเดียอยู่ในสมอง
ครับ
อย่าเพียงแต่คิดอย่างเดียวทำออกมาเลย
อืม
ผิดถูกเราไม่ว่ากันนะครับเอาไปให้พี่หน่อยดูได้เพราะวันนี้ได้คุยกับพี่หน่อยละ
ตรงศูนย์ออทอปตรงบริเวณดีเบส
ครับหรือว่า
ห้างดีเบสนะครับ
จะมาหาน้องโอก็ได้
อืมมาหาที่สวทนี้ก็ได้นะครับ
มีอะไรแน่ๆครับเรายินดีที่จะสนับสนุนอาชีพให้สำหรับคนเมืองน่านครับสำหรับวันนี้รายการคุยท้ายข่าวกับผมวัฒนชัยนามตะ
ประสานให้ ครับ ผมกัมปนาทพอจิตครับ
ครับจะต้องกลับมาพบกับเราสองคนอีกวันพุธหน้าแต่พรุ่งนี้คุยได้ข่าวก็ยังมีช่วงของท่านอื่นต่อไป
ยังมีอยู่ อืมครับ
นะครับมีเรื่อง
ก็อย่าลืมติดตามรับฟังรับชมพวกเราอาทิตย์หน้าด้วยในวันพุธรอกันดูว่าพวกเราจะพาท่านผู้ฟังไปที่ไหนกันต่อ
ครับ เรา อะไรที่น่าสนใจหรืออะไรที่เป็นเรื่องดีๆสำหรับเมืองน่านเราจะไปค้นหามาให้สำหรับวันนี้รายการคุยได้ข่าวเราสองคนต้องลาไปรายการไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
คุยท้ายข่าว คุยท้ายข่าว พบกับผู้จัดอารมณ์ดี สไตล์กันเอง คู่หู คู่หา พาคุณพบกับเรื่องเฉียดตายท้ายข่าว เรื่องราวคนสู้ชีวิต ทุกชาวบ้าน และช่วงทะแนะเจาะแจ๊ะทนาย คุยสนุกแบบสบายท้ายข่าว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.สวทน่าน 94.75 Radio Modern Wave